ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ฟังคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ลมเพลมพัดตอนที่สอง ประพันธ์โดย กรสุกร ภาพตรงหน้าเป็นลานดินกว้างๆ สูงขึ้นไปนั้นเป็นต้นไข่เน่า ใหญ่ขนาดหกคนโอบ รอบๆลานดินนั้น มีรอยขีดเส้นเป็นวงกลมวนไปรอบๆและตรงจุดบรรจบของเส้นรอบวงนั้นมีมีดหมอปักอยู่ ไอ้เก่งร้องลั่น พ่อหมอพวงผู้ใหญ่ทุกคนมาดูนี่สิ ทุกคนรีบวิ่งตามมาสมทบ กูว่าแล้วไม่ล่ะไอ้ชั่วที่ไหนมาทำแบบนี้วะ หมอพวงกล่าวด้วยท่าทีเดือดดาล อย่าเพิ่งไปแตะมีดนะไอ้เก่งรอเดี๋ยว หมอพวงรีบทำพิธีขอขมาพระแม่ธรณีก่อนใช้มีดหมอของตนปักลงไปในดินเช่นกัน ไอ้เก่ง ยังไม่มีเมียใช่ไหมมึง ไอ้ห่าหรือมึงมีแล้ววะ หมอพวงถามแกมเซล โหยฉันเพิ่งอายุสิบแปดปีนี่นะจะรีบมีไปไหนเมียน่ะ ไอ้เก่งรีบตอบ ฉันก็ยังจะหมอไอ้ก้าตอบด้วย เสือกไอ้ก้ากูถามน้องมึง ก้าหน้าแดงเขินกับคำตอบเอาวะไอ้เก่ง มึงเห็นมีดปักตรงไหน มึงเยี่ยวใส่มันเลยนะรีบๆหน่อย เก่งพยักหน้า ชักอาวุธอันตรายออกมา พร้อมปล่อยปัสสาวะออกไปเต็มแรง นี่แน่นี่แน่มึงมึงมึง ครู่เดียวเหมือนมีกลิ่นเหม็นเน่า ลอยคละคลุ้งอยู่ทั่วบริเวณ ลมรุนแรงพัดมาแบบวูบเดียว จนข้าวของเสื้อผ้าปลิวกระจุยกระจาย ไอ้ชาติเรียกลูกมึงสิวะ หมอพวงสั่งขณะก้มหน้าปิดฝุ่น แก้วแก้วแก้วเอ้ยนี่พ่อนะลูกแก้ว ลมที่พัดแรงบัดนี้เริ่มอ่อนกำลังลงสุชาติเรียกลูกแบบไม่ขาดตอนเหมือนอาถรรพ์ต่างๆได้ถูกคลายมนต์สะกดบังตาตอนนี้ เหมือนจะไม่เป็นผล และนาทีนั้นเอง พ่อพ่อจ๋าพ่อนี่แก้วเอง ภาพแก้ววิ่งมาทั้งน้ำตา หัวใจของพ่อทั้งดีใจและสุดสงสารลูก แก้วโผกอดผู้เป็นพ่อ น้องและพี่เข้ามากอดกันกลมดูแสนอบอุ่น หมอพวงยืนยิ้มอย่างยินดีผู้ใหญ่บ้านแอบหันไปเช็ดน้ำตา ทำไมมานั่งใต้ต้นโคนไม้นี่ล่ะลูก ทำไมไม่กลับบ้าน สุชาติเค้นถามลูกสาว หนูเห็นพวกพ่อ พี่ก้า ไอ้เก่ง เดินเรียกหนูตลอดเวลาเลย หนูก็ตะโกนสุดเสียงแล้ว ไม่มีใครเห็นหรือได้ยินเลยพ่อ ผู้เป็นพ่อถึงกับงง เมื่อเจอคำพูดของแก้ว เป็นไปได้ไงลูก พวกเราปูพรมเดินหากันในทั่ว นกสักตัวก็ไม่มีผ่านตา สิ้นคำของพ่อ สาวน้อยร้องไห้โหยหวน มันขังหนูไว้พ่อ มัน มันจะเอาหนูทำเมีย คำพูดนี้เหมือนฟ้าผ่าลงมากลางวง ใครกันที่เป็นคนทำเรื่องชั่วร้ายเช่นนี้ได้ ทุกคนกลับมาถึงบ้านท้ายไร่เกือบสว่าง ผู้ใหญ่บ้านสั่งให้ชายสองคน เฝ้าตรงปากทางเข้าไร่ เพื่อรักษาความปลอดภัยในช่วงนี้ มีอะไรแปลกๆ มึงรีบไปเรียกกูเลยนะ กูว่ามันชอบกลชอบกล หมอพวงสั่งก่อนเดินทางกลับบ้าน สภาพจิตใจและร่างกายของแก้วตอนนี้ ดูท่าจะแย่พอสมควร ถึงแม้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับตัวเขา แต่การถูกข่มขู่และคุกคาม ทำให้เด็กสาวขวัญหนีดีฝ่ออยู่พอสมควร ใครกันนี่ที่ทำลูกแบบนี้ สุชาติเอ่ยถาม หนูกลัวพ่อ หนูกลัว สาวสิบหกได้แต่ร้องไห้ฟูมฟาย ด้วยความหวาดผวาเหตุการณ์ เป็นเช่นนี้กว่าสัปดาห์ ขึ้นสิบสี่ค่ำ แก้วเอ่ยปากกับผู้เป็นพ่อ และเหล่าพี่น้องกลางวงข้าว หลังจากเมอลอยแบบคนจิตหลุดมาหลายวันแล้ว ไอ้คนตัวลายๆจ้ะพ่อ มันสั่งให้หนูนั่งใต้ต้นไข่เน่าตรงนั้น มันว่าถ้าขัดขืน มันจะเอาหนูไปทำเมีย สาวน้อยเล่าทั้งน้ำตา หา ใครนะ จำหน้ามันได้ไหมลูก มันกล้าดียังไง สุชาติผู้เป็นพ่อเดือดดาล จำได้แม่นเลยจ้ะ แต่มันไม่ได้ทำอะไรหนูหรอกพ่อ มันแค่ขู่ กล้าผู้พี่รีบย้อนถาม แกไปทำอะไรมันวะ มันถึงได้จับกักตัวไว้ แก้วพยายามอ้าปากออก ทั้งที่น้ำตาร่วง ฉันเห็นมันทำพิธีอะไรก็ไม่รู้กลางป่า เอากะโหลกคนมาขัดถู เขียนอะไรสักอย่างลงไป มันเหลือบตาขึ้นมามองฉัน แล้วก็ขู่ให้อยู่กับที่ อย่าโวยวาย จนมาเจอพวกพ่อเดินมาตามหานี่แหละจ้ะ เด็กสาวก้มร้องไห้กับฝ่ามือ ผู้เป็นพ่อและพี่น้องได้แต่เศร้าสลดใจ เหตุใดต้องเกิดเรื่องราวเลวร้ายกับชีวิตเธอแบบนี้ จากเหตุการณ์นั้น เรื่องราวทุกเรื่องกลับเลวร้ายไปกว่าเดิม เช้าวันรุ่งขึ้นอากาศค่อนข้างขมุกขมัว เมฆฝนเริ่มตั้งเค้าตั้งแต่หัววัน ความมืดครึ้มปกคลุมไปทั่วบริเวณ ฝนเม็ดเล็กๆหล่นโปรยปราย มองดูคล้ายละอองจากเกสรดอกไม้ สุชาติตื่นขึ้นมาด้วยอาการตกใจ เสียงลูกสาวตนกรีดร้องร่ำไห้ อย่างไม่ทราบสาเหตุ เขารีบวิ่งไปดูเธอที่ห้องนอน สภาพที่เห็นตรงหน้า พบว่าเด็กสาวนอนขดเกร็งอยู่ในมุ้ง จากนั้นเธอกลับดิ้นทุรนทุราย ผู้เป็นพ่อรีบเข้าไปโอบประคอง อุ้มให้ลูกสาวนั่งทรงตัว แก้ว แก้ว เป็นอะไรลูก แก้ว แก้ว ไอ้ก้า ไอ้เก่งโว้ย ตื่นโว้ย น้องกำลังแย่แล้ว แก้ว แก้ว พี่ๆทั้งสองรีบพุ่งเข้ามาในห้องแก้ว โอ้ ทำไมน้องเป็นแบบนี้ล่ะพ่อ ก้าถามด้วยความอาการตกใจ ไอ้เก่ง มึงรีบไปตามหมอพวงที บอกแกด้วยว่าน้องแย่แล้ว ไอ้เก่งวิ่งลงจากบ้าน ผมไม่หวีหน้าไม่ล้าง รีบขับรถไปรับหมอพวง ด้วยความกังวล เสียงรถแล่นวิ่งห่างจากตัวบ้าน ด้วยความรวดเร็ว รถแลนสีเขียวขี้ม้า พุ่งเข้ามาจอดเกือบชนประตูบ้าน หมอพวงรีบเปิดประตู เดินขึ้นไปบนห้องนางแก้วทันที บะ ไอ้นี่ มันเล่นแรงว่ะไอ้ชาติเอ้ย นี่ถ้ามาช้ากว่านี้ ลูกมึงไม่รอดแน่ พับผาสิวะ พ่อหมอสบถด้วยความไม่พอใจ สุชาติไม่รู้ว่าจะแก้ไขอย่างไร ตอนนี้ลูกสาวเขานอนนิ่งลืมตาเบิกโพลงแล้ว แต่แล้วเมื่อหมอพวงจับแขนนางแก้ว ไอ้หมอนอกรีด มึงคิดหรือว่าจะมาแก้ไขอะไรได้ เสียงนางแก้วเปลี่ยนไปเป็นเสียงยายแก่ๆ ทุกคนที่ได้ยินถึงกับขนลุกชูชัน นี่แกมาจากไหน มาทำหลานฉันแบบนี้ทำไม หมอพวงถามเรียบๆ พยายามควบคุมอารมณ์ ฮ่าฮ่าฮ่าทุย ทำเป็นสุภาพ นางแก้ว ที่ตอนนี้ดูเหมือนไม่ใช่นางแก้ว ตอบแบบเยาะเย้ย ก็แล้วมึงจะเอายังไงวะ หรือมึงอยากลองดี ต่อให้มึงเป็นยมบาลก็ไม่ชนะกู ทุย ไอ้ผีกากาก มึงจะออกไม่ออก หมอพวงสุดกั้น ตวาดาสิ่งที่คาดว่า เป็นวิญญาณร้ายในตัวแก้ว มันพยายามจะฮึดสู้ แต่หมอพวงชักมีดหมอขึ้นมาจ่อไว้ ที่กลางหน้าผาก ผลคือร่างของนางแก้ว นอนดิ้นพากพากก่อนสิ้นสติไป เห็นทีจะแย่วะไอ้สุชาติ กูว่ามันต้องถูกของจากไอ้ชั่วแน่ๆอาการมันไม่ใช่ผีเข้าธรรมดา นี่ถ้าเป็นผีบ้านๆเจอมีดกูป่านนี้มีหวัง ดิ้นพรวดพลาดแล้ว ไอ้บ้านั่นมันใครวะ หมอพวงอธิบายเชิงหนักใจ สุชาติไม่ได้เอ่ยปากอันใด ยังคงหมกมุ่นคุ้นคิดอยู่ในใจ แต่เพียงไม่นานเขาก็เอ่ยปากขึ้นมา ถ้าเป็นไอ้คนลายๆท่าทางมีพิรุธก็เห็นจะมีแค่คนเดียวแหละนะพวง สุชาติเอ่ยด้วยความข้างแค้นใจ ไอ้ครับลูกกำนันขบนั่นแหละจ้ะ มีแต่มันนั่นแหละที่ชอบศึกษาเรื่องแบบนี้ หมอพวงกัดฟันกอด ตอนแรกก็ไม่คิดอะไรหรอกวะแต่พอมึงสนับสนุนความคิดกูก็คิดว่าใช่ไอ้บ้านั่นเหมือนกัน ความโกรธที่ถูกแทรกด้วยความเงียบ ทำให้ทุกคนอึดอัดใจไม่น้อย เนื่องด้วยกำนันนั้นเป็นที่นับหน้าถือตาของคนทั้งจังหวัด อีกทั้งการจับมือลูกแกมาดมถือว่าเป็นการเสี่ยงถูกเอาเรื่องเอาความแน่ๆอยู่ๆไอ้ก้าก็พูดเดือดดาษขึ้นมา ลูกคนมีอำนาจนี่มันทำได้ทุกอย่างใช่ไหมพ่อสุชาติหันมาด้วยสีหน้าไม่สู้ดี เพื่อน้องต่อให้ลูกสอสอขี้โกงฉันก็ไม่กลัวอะไรจะพ่อ สุชาติซึ้งน้ำใจลูกชายแต่ก็อดห่วงไม่ได้ พ่อไม่ห่วงอะไรหรอกแต่ห่วงที่มันมีของนี่แหละ หมอพวงหัวเราะลวนชอบใจ แล้วมึงเรียกกูมาทำบ้าอะไรไอ้ชาติ เย็นมากแล้วสุชาติขอให้หมอพวงนอนที่บ้านเพื่อเกิดอะไรขึ้นจะได้แก้ไขได้ทันการด้วยความทุกข์ใจเรื่องลูกสาวและอยากล่ำสุราเพื่อเป็นการผ่อนคลายไปในตัวกล้าทำกับแก้มส่งให้ผู้เป็นพ่ออยู่ไม่ขาด ส่วนเก่งก็ได้แต่นั่งเฝ้าน้องเพื่ออาการเธอจะดีขึ้น แสงสีแสดสาดส่องมาต้องสีทองของตัวบ้าน ฝูงนกกาเลิกงานพากันบินกลับรัง กำลังที่แดดจะล่มลมตก กูจะไปหาพี่ขาบปล่อยกูอ้ายปล่อยกู เสียงแก้วกรีดร้องดังลั่นมาจากบนบ้าน ไม่นานเสียงไอ้เก่งก็ดังสวนขึ้นมา ช่วยด้วยช่วยด้วยโว้ยจะเอาไม่อยู่แล้ว ไอ้แก้วมันจะหนีไปแล้วพ่อ สุชาติรีบกระโดดฝ่าวงเหล้า รีบขึ้นไปดูอาการลูกสาวหมอพวงตามฉันมาหน่อยไอ้แก้วท่าจะไม่ไหวแล้ว สุชาติตกตะลึง เมื่อพบว่าลูกสาวในสภาพคล้ายคนวิกลจริตก็ไม่ปานปากพร่ำเรียกหาไอ้ขาบอยู่ไม่ขาด ท่าทางแก้วเองก็เหมือนสาวรุ่นแรกที่เล่าร้อนปนไปกับอาการตาลีตาเหลือกชวนขนพอง โอ้โห ไอ้ชาติเอ้ย ลูกมึงถูกเสน่ห์เข้าให้แล้ว ไอ้ชั่วนั่นคงฝังรูปฝังรอยแน่ๆ สีหน้าหมอพวงไม่สู้ดี ส่วนสุชาติผู้พ่อกลับทุกข์หนักขึ้นเป็นทวี จะแก้ไขยังไงล่ะทีนี้ สุชาติเอ่ยถามแบบเหม่อลอย มึงโชคดีที่มีคนอย่างกู ลูกมึงต้องหายดีสิวะ หมอพวงให้กำลังใจ ให้จริงนะลุงพวง ไอ้เก่งเสือกขึ้นมา ปะโทไอ้นี่ ถ้ากูไม่เกรงใจพ่อมึงนะ หมอพวงตวาดลั่น ฮ่าฮ่าฮ่า หมอฉันแค่แย่เล่น ฉันเชื่อมือเลยนะ ไอ้เก่งทำหน้าตาหน้าถีบ แล้วเราต้องเตรียมการยังไงบ้างหมอ สงสารยีแก้วเหลือเกิน สุชาติเร่งให้หมอแก้ไข มึงทำตามกูสั่งเถอะวะ สามวันเจ็ดวันนี้ มึงได้เห็นตัวไอ้เหี้ยขาบแน่ หมอพวงสั่งการ ไอ้ก้า ไอ้เก่ง มึงคอยระวังคนแปลกหน้าที่จะเข้ามาในเขตบ้านให้ดีนะ หมอพวงกำชับ กลางคืนก็คอยดูไอ้แก้วด้วย กูว่ามันต้องออกไปหาไอ้บ้านั่นจนได้ กล้าเก่งพยักหน้ารับรู้ ไอ้ชาติ มึงคอยเป็นลูกมือกู มันคงไม่ได้มาทำของใส่ไอ้แก้วอย่างเดียวหรอกวะ มันต้องแค้นอะไรบางอย่างกับบ้านมึงแน่เลยวะ สุชาติสีหน้าเคร่งขรึม ส่ายหน้าด้วยความอ่อนใจ แก้วถูกผูกติดกับขาเตียง ดิ้นทุรนทุรายพยายามจะออกไปหาไอ้ขาบให้ได้ เธอหมดแรงหลับไปในคืนนั้น ผ่านไปสามวัน อาการของแก้วยังคงทรงตัว โดยมีเก่งนอนเฝ้าอย่างใกล้ชิด ขณะที่เก่งเคลิ้มหลับไปนั้น เขารู้สึกเหมือนนอนห้องนี้ ไม่ได้มีเพียงแค่แก้วและเขา ทันทีที่เขาลืมตา ภาพตรงหน้ากลับปรากฏชายร่างหนึ่ง รูปร่างผอมสูง ทั่วกายสักอักขระเลขยันไว้โดยทั่ว มันชี้หน้าทำคอเอียง ปากแสยะยิ้มแลบลิ้นเลียขอบปาก ครู่เดียวมันปรี่เข้าไปกอดจูบลูบคลำแก้วแบบสนุกมือ เก่งตะโกนไล่แบบสุดเสียง ในที่สุดเก่งก็พยายามดิ้นรนสุดชีวิต เพื่อให้ตื่นขึ้นมาจากภวังค์ ทั้งๆที่รู้ว่าไม่ใช่ความจริง แต่เขารู้สึกตื่นเต้นเหมือนอยู่แค่ปลายจมูก ภาพในความจริงทำให้เก่งตกใจยิ่งกว่าในฝัน แก้วหายไปจากเตียง แล้วเธอหายไปทั้งที่ถูกผูกแขนขากับเตียง และเดินข้ามเขาซึ่งนอนขวางประตูได้อย่างไร เก่งตกใจสุดขีดรีบเปิดประตูห้อง กำลังที่จะออกวิ่งตามหาน้องสาว เขาหันมาเพื่อจะปิดประตู สายตาของเขากลับพบอักขระภาษาขอมโบราณ จารึกติดไว้ที่หน้าประตูห้อง ชิบหายแล้วพ่อน้ำพวง ไอ้แก้วหนีไปแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย ท่ามกลางความเงียบสงัดในค่ำคืน เหล่าชายของบ้านไม้ท้ายไร่ จุดตะเกียงเดินหาตัวเด็กสาวกันวุ่นวาย หมอพวงถึงกับงุนงง มันมาลักตัวแก้วตั้งแต่ตอนไหน แก้ว แก้วโว้ย แก้ว ทุกซอกทุกมุมในตัวบ้าน ถูกค้นหาอย่างรวดเร็ว ไม่มีเลย กล้าไปหยิบปืนมา ฝากหยิบให้พ่อกระบอกหนึ่งด้วย กล้า ลูกออกไปเติมไฟตะเกียงนะ สุชาติสั่งการลูกอย่างรวดเร็ว ถ้าพวกมึงเจออะไรแปลกๆ ยิงไปก่อนเลย กูเชื่อเหลือเกินว่ามันมาแล้ว หมอพวงเสริม ทุกคนแยกย้ายกันหาทั่วบริเวณบ้าน สุดท้ายก็มารวมกันที่ท้ายไร่ ขอให้เจอทีเถอะ แก้วลูกพ่อ สุชาติภาวนา ทั้งหมดเดินพางเรียกชื่อแก้ว จนมาถึงต้นตำเสาใหญ่ริมไร่ข้าวโพด ทันใดนั้น มีร่างของหญิงสาววิ่งตัดผ่านไป ด้วยความรวดเร็ว ใช่แล้ว แก้ว แก้ว นี่พ่อนะลูก สุชาติดีใจตะโกนเรียก แต่แล้วทันใดนั้น มีหมาดำตัวใหญ่วิ่งตามท้าย ตัดหน้ากลุ่มไป ไอ้ชาติ ไอ้เก่ง ยิง หมอพวงตะโกนสั่งสุดเสียง ไม่ทันสิ้นคำเสียงจากปากกระบอกปืน ก็ดังแผ่สนั่นไล่ เสียงปืนผสมดังกับเสียงหมาร้อง ยังไม่น่าตกใจเข้ากับเสียงคล้ายๆคนร้องด้วยความเจ็บปวด ฮ่า นั่นไงกูว่าแล้ว ไอ้คาบนี่มันนึกว่ากูโง่ เอาวิญญาณสิงหมามาตบตากู หมอพวงหัวเราะดังลั่น เฮ้ย อย่าเอาแต่ยืนงง ไปหาอีนางแก้วกันต่อ สุชาติพยักหน้ารีบวิ่งตามทางที่แก้ววิ่งไป ครู่เดียวก็พบเห็นหมาดำตัวใหญ่ นอนตายจมกองเลือดอยู่ พวกเขาวิ่งผ่านไป และหยุดตรงต้นตำเสา แก้ว แก้ว นี่พ่อนะลูก สุชาติเรียกลูก กล้าและเก่งรีบวิ่งไปหาน้อง จับแก้วหันมาแต่กลับพบว่าแก้วยังหลับอยู่ แก้วตื่นแก้ว แก้วสะดุ้งตื่นเมื่อเก่งเขย่าตัว พี่เก่ง พ่อ ลุงพวง นี่มันอะไรกันจ๊ะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ แก้วรีบวิ่งไปกอดผู้เป็นพ่อโดยเร็ว ผลคือเธอเดินละเมอออกจากบ้านมานั่นเอง เอาวะ คืนนี้ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันละ ไอ้บ้านั่นบ้าสมชื่อจริงๆ หมอพวงเอ่ยขึ้นมาเป็นใน ทุกคนพาแก้วกลับบ้านอย่างปลอดภัย ฝากติดตามในตอนต่อไปด้วยนะครับ